สวัสดีครับ ตอนนี้ครับอยู่กับผมนะครับในรายการ OATza Gamer นะครับผมอ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม วันนี้คือวันเนี้ยผมไม่รู้จะลงคลิปอะไรนะครับ ซึ่งผมเองนะครับก็ได้ทำการแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ด มานะครับผม และผมก็จะเอากาพย์นั้นนะมาอ่านให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับผม โอเค นี่ครับ นี่คือ อันนี้คือเป็นอันแรกนะครับที่ผมร่างเอาไว้นะครับผม อันนี้ก็เป็นอันที่สองที่ผมร่างเอามาเขียนใหม่นะครับผม มันยังไม่สมบูรณ์มากนะครับผม อันนี้ก็เกือบสมบูรณ์แล้วครับ แล้วก็เอามาแก้นิดหน่อยครับ แล้วก็เป็นอันนี้เลยครับ อันนี้สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับผม นี่ ซึ่งที่ผมอ่านนะผมจะอ่านอันนี้นะครับ อันนี้เป็นอันที่สมบูรณ์แล้ว <coughs> โอเค ก็สำหรับกาพย์ยานีนะครับ หัวข้อในวันนี้นะครับ นั่นก็คือการเตือนเรื่องการ เอ้ย ไม่ เตือน เตือนเรื่องเกี่ยวกับโควิดนะครับ ก็คือโควิดเนี่ยมันกลับมาแล้วนะครับผม ผมอยากจะอ่านเป็นบทกลอนมาเพื่อเตือนให้เพื่อนๆนะครับ ระมัดระวังการใช้ชีวิตนะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ และกินอาหารที่ปรุงสุกด้วยนะครับผม ด้วยความ ด้วยความหวังดีจาก OATza Gamer นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมคลิปฟังผมอ่านบทกลอนเลยนะครับ intro มา อ้าวไม่ดัง อืม เอ้าไม่ดังอีกอะอ่า ดังแล้ว
So girl, come wine for me, let's burn up the boat. Make it jump and sweat. Girl, you hot like fire. Me love when you turn up the club. Make it jump and sweat. Just get up on the speaker, wild out, jump in the crowd. Make it jump and sweat. Straight positive vibes every time, so turn it up loud. Make it jump and sweat. So girl, come wine for me, come wine for me, come wine for me, let's turn up. So girl, come wine for me, come wine for me, come wine for me, let's turn up. So girl, come wine for, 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 turn up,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  turn up. Make it jump and sweat. Turn up.
OATza Gamer Road to one million subscribe. เราคนไทยทั้งหลาย อย่ามัวตายใจเลยนะ โควิดมันกลับมา ต้องรักษาดูแลกาย ควรมันออกกำลัง วันละครั้ง ยังไม่สาย แข็งแกร่งปลอดโรคร้าย อย่าลืมปฏิบัติเอ่ย อ่ะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับกลอนที่ผมอ่านวันนี้นะครับถึงมันจะดูสั้นนะครับแต่ว่า แต่ผมก็ตั้งใจจะแต่งมาเพื่อให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ คือแบบผม ทำดีที่สุดแล้วนะครับผม ถึงกลอนมันจะสั้นนะครับแต่ก็ฟังฟังไปก่อนนะครับผมคือ ผมมีปัญญาแต่งแค่เนี้ยครับคือแบบ แค่สองบทผมยังแบบให้ครูช่วยทำเลยครับ แล้วคิดดูแล้วกันนะครับถ้าให้ผมแบบ แต่งเต็มเลยครับคือแบบหืม ผมแบบ ทำไม่ได้จริงๆอะครับแต่ว่า ผมจะพยายามทำให้เพื่อนๆเพื่อเพื่อท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมทำได้อยู่แล้วจะพยายามทำนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับผม คลิปนี้นะครับ ผมขอเอ้ยไม่ ก่อนจะปิดคลิปนะครับก็ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับผมขอเอ้ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับช่อง OATza Gamer นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ